เมนูมื้อนี้ค่ะ พี่น้องพามาเฮ็ดนึ่งปลานิลค่ะ พี่น้องใส่ผักหลายๆ กับแจ่วมะขามเปียกนะคะ พี่น้องกำลังฮ้อนๆ ฮวนๆ ค่ะ พี่น้องมาค่ะ เดี๋ยวมาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำนึ่งปลานิลค่ะ พี่น้อง ปลานิลตัวใหญ่ๆ เอามาหั่นเป็นท่อนๆ นะคะ เพราะว่ามันตัวใหญ่แฮงค่ะ พี่น้อง มันสิบ่เข้าพริกเข้าเกลือนะคะ จะพามานึ่งปลานิลกินกับแจ่วมะขามเปียกคือเก่าค่ะ เป็นแจ่วพริกแห้งนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวจะนำเสนอผัก เป็นตาสะออนคักค่ะ นี่ค่ะ ผักก็จะมีกวางตุ้งนะคะ พี่น้อง ใบแมงลักหรือผักอีตู่บ้านเฮาค่ะ ก็จะมีเห็ดนะคะ พี่น้องนิดนึงค่ะ แล้วก็ฟักทอง เดี๋ยวจะอวยให้เบิ่งค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ มีฟักทอง มีบักเขือ แล้วก็มีกะหล่ำปลีค่ะ พี่น้อง อุ้ย จัดเต็มค่ะ ผักนะคะ ส่วนผสมของการหมักปลาเย้าค่ะ ก็จะมีตะไคร้ กระเทียม พริกไทย แล้วก็รากผักชีนะคะ พี่น้อง หมักให้มันมีความหอมดับกลิ่นคาวค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นใส่เครื่องที่เฮาโขลกพอหยาบๆ เด้อค่ะ พี่น้อง สำหรับเย้าโขลกนี่เย้าตั้งใจโขลกพอหยาบๆ ซื่อบ่ได้เอาแบบว่าให้มันละเอียดเลยค่ะ หลังจากนั้นใส่เกลือลงนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ใส่เกลือ ใผมีผงปรุงรสหรือรสดีใส่ลงไปก็ได้เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดมักให้มันมีความนัวสักหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ ประมาณของเย้าใส่เป็นหยิบมือนึงละค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วนิดนึง เพราะว่าเฮานึ่งปลาของเย้านี่ วิธีนึ่งปลานี่จะบ่มีจานรองนะคะ พวกน้ำปลาน้ำหยังมันก็จะไหลตกลงไปในก้นลัง ซึ่งมันก็จะบ่เข้าเนื้อปานใดเนาะค่ะ เย้าก็เลยค่อนข้างจะเอาเค็มไว้แน่นิดนึง แล้วก็สมักทิ้งไว้ค่ะ 30 นาทีค่อยนึ่งนะคะ พี่น้อง ถ้าเป็นไปได้บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นเอือบเนาะค่ะ เอือบปลาค้างคืนเลยค่ะ พี่น้อง ถ้าเฮาสิกินมื้ออื่นนี่ค่ะ มื้อนี้เฮาหมักไว้จั่งซี้นะคะ พี่น้อง เข้าตู้เย็นไว้ มื้ออื่นเอามานึ่ง โอ้ย แซ่บ เข้าเนื้อดี โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ <laughs> ขนาดยังตัดออกหมดเลยพี่น้องนี่ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เย้าหมักทิ้งไว้ 30 นาที เดี๋ยวเราพามานึ่งกันต่อจ้า เอาละค่ะ หลังจากหมักปลาทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ เราจะทำการนึ่งค่ะพี่น้อง ใบตองจะต้องห่อสองชั้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพื่อให้น้ำปลาบ่ไหลออกนะคะพี่น้อง แบบนี้เลยค่ะ ขออนุญาตขยับกล้องให้เบิ่งนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ตะไคร้ที่เฮาเหลือจากเฮาตำนั่นแหละค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปค่ะ ผักอีตู่หรือใบแมงลักรองก้นค่ะ อันนี้ดอกมันแห้ง แล้วก็ตามด้วยปลาที่เราหมักไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ เรียงให้สวยงามอีกสักนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เรียงสักนิดนึง เพื่อความสวยความงามความแซ่บ <laughs> พี่น้องสิว่าความแซ่บบ่ได้อยู่กับการเรียงนะคะ พี่น้องเนาะ นี่ค่ะ พวกเศษมันนี่ค่ะพี่น้อง พวกกระเทียมพริกไทยที่เราทำเหลือๆ ไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ พี่น้องแนมเห็นบ่เนาะค่ะ เอาละจ้ะ โอ้ย โทษ มาลงโปงเปงค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นค่ะ ใส่ผักที่มันสุกยากลงไปค่ะ ก็คือกะหล่ำปลีนะคะ ใส่อีหยังที่มันสุกยากๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยบักเขือค่ะ เดี๋ยวสิเป็นคนมักบักเขือนึ่งมากๆ เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันนุ่มนะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยฟักทองสี่ชิ้น คนละชิ้น มีสามคนนะคะพี่น้อง พี่น้องสิว่าคือเฮ็ดหลายแท้เมนูกับข้าวนี่เนาะค่ะ พวกเยาเฮ็ดนี่บ่แม่นว่ากินคาบเดียวเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวจะขอบอกกันค่ะ บ่แม่นว่ากินคาบเดียวเบิดค่ะ ปลาลังซึ่งนี่ค่ะพี่น้อง กินเช้าฮอดแลงค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ยายก็จะใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ พอให้มันแบบว่า ให้มันสุกนะคะพี่น้อง อันใดสุกก่อนเฮาก็คีบออกก่อนค่ะ แล้วค่อยใส่ผักต่างๆ ทีหลังนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ใบแมงลักปิดท้ายอีกอันนึงนะคะ ส่วนกวางตุ้งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้นึ่งปลาไปได้จัก 30 นาทีค่ะ เยาจะเอากวางตุ้งใส่นะคะ ซึ่งเยาอาจจะบ่ได้เปิดคลิปให้เบิ่งนะคะ เอากวางตุ้งใส่ละนึ่งให้มันสุก แล้วก็จะเอาออกก่อนปลานะคะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้ใส่ทีหลังได้ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นนึ่งไปเรื่อยๆ ค่ะ จนกว่าปลาเฮาสิสุกค่ะพี่น้อง ขออนุญาต ช่วงที่นึ่งปลาอยู่นี่ค่ะพี่น้อง จะพามาทำแจ่วบักขามเปียก ซึ่งเยาก็เคยเฮ็ดไปหลายคลิปเลยค่ะพี่น้อง สิให้เยาเฮ็ดให้เบิ่งอยู่บ่ค่ะ เพราะว่าแจ่วบักขามเปียกนี่ก็เฮ็ดไปแล้วเนาะค่ะ เอาละค่ะ ได้นึ่งปลาไปเรื่อยๆ ค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง นึ่งปลานิลกับแจ่วบักขามเปียกค่ะพี่น้อง แจ่วบักขามเปียกเยาบ่ได้ตำให้เบิ่งนะคะ ตอนแรกว่าสิตำให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง แต่ว่าเคยเฮ็ดไปหลายคลิปแล้วค่ะ มันก็ง่ายมาก ก็จะเป็นการเสียเวลาพี่น้องเนาะค่ะ ในแจ่วบักขามเปียกค่ะ จะมีหอมแดง กระเทียม พริกแห้งนะคะ คั่วค่ะพี่น้อง คั่วคือเฮาเฮ็ดพริกป่นนี่แหละค่ะ คั่วแล้วเรียบร้อยค่ะ เอามาตำใส่กับน้ำปลาแดก ปลาร้า ใส่มะขามเปียกลงไปเป็นก้อนเลยค่ะ เป็นชิ้นค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่เป็นน้ำนะคะ ตำให้มันเข้ากันค่ะพี่น้อง เฮาเติมน้ำจักหน่อยหนึ่งเนี่ย เพราะว่าเฮาสิเอามาจุกับผักกับปลาเนาะค่ะ ใส่ชูรส ใส่น้ำปลาร้าลงไปเหมือนปกติ เพียงแต่ว่าเฮาใส่แต่มะขามเปียกเนาะค่ะ นี่แหละคือเยาเอิ้นว่าแจ่วบักขามเปียกเนาะค่ะ ส่วนปลาค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นึ่งแล้วใหม่ๆ ค่ะ หมักอย่างดีค่ะพี่น้อง หอมตะไคร้ฮวนๆ รากผักชีเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีผัก ก็จะมีฟักทอง มีมะเขือ แล้วก็กะหล่ำปลี กวางตุ้งค่ะพี่น้อง กำลังเปื่อยๆ ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็มีเห็ดค่ะ หน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เอาข้าวเหนียวฮ้อนๆ พายติบข้าวมาค่ะพี่น้อง มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ นึ่งปลาใหม่ๆ ฮ้อนๆ ค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้องนะคะ สรุปว่าเยาบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าอธิบายให้ฟังเนาะค่ะ เพราะว่ามันบ่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ เฮ็ดหลายคลิปมากเฉพาะแจ่วนะคะพี่น้องนะคะ ก็สิเป็นการเสียเวลานะคะพี่น้อง มาค่ะ พายติบข้าวติบน้ำมากินข้าวด้วยกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ค่ะ นึ่งปลานิลค่ะพี่น้อง กับแจ่วมะขามเปียกจ้า